ฮาเฮฮาเชยชาอยู่ใหญ่ อาหายใครต่อใครเอไรทั้งนั้น
เอ้าฮิฮิฮิดูให้ดีเขาลีลากันนะ
เอาล่ะทุกๆคนเงียบไปกันหน่อยนะครับ ไม่มีงานเลี้ยงใดที่ไม่เลิกลา
แต่ก่อนที่จะปิดฟลอร์ในวันนี้นะคะ เรามาสนุกกันให้สุดๆ กับลีลาแบบไทยๆในจังหวะ ตะลุงค่ะ
โอเคนั่นทุกคนเดี๋ยวเรามาซ้อมท่าเต้นกันนะครับจะได้พร้อมเพรียงกันนะครับ เริ่มจากเท้าผู้ชายนะครับ ผู้ชายขึ้นหน้าข้างซ้ายนับสองถอยสามสี่ชิดหนึ่งถอยสองสามสี่ชิดหนึ่งสองสามสี่ชิดหนึ่งสองสามสี่ชิดหนึ่ง
ค่ะสำหรับจังหวะตะลุงนะคะ ก็เช่นเดียวกันกับจังหวะอื่นๆค่ะ คือผู้ชายจะเริ่มกันจากเท้าซ้ายก่อน โดยก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับสอง ถอยเท้าขวาไปข้างหลังนับสาม ก้าวเท้าซ้ายและก้าวเท้าขวาชิดเท้าซ้ายนับสี่ ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับหนึ่ง ก้าวเท้าขวาถอยหลังนับสอง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้านับสาม ก้าวเท้าขวาถอยหลังและก้าวเท้าซ้ายชิดเท้าขวานับสี่ ก้าวเท้าขวาถอยหลังนับหนึ่ง จับจังหวะนับง่ายๆนะคะ สอง สาม สี่ ชิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ชิดหนึ่ง
สำหรับเท้าผู้หญิงครับเชิญครับ
ค่ะส่วนของผู้หญิงก็คล้ายๆกับของผู้ชายแต่ว่าเราจะเริ่มด้วยเท้าขวาก่อนนะคะ วางข้างหลังเป็น สอง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ หนึ่ง
ค่ะ การเต้นรำจังหวะตะลุงของผู้หญิงนั้น ก็เริ่มจากเท้าขวาก่อนเช่นกันนะคะ โดยก้าวเท้าขวาถอยหลัง ถอยเท้าซ้ายมาแตะนับสอง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับสาม ก้าวเท้าขวาถอยหลังและถอนเท้าซ้ายชิดเท้าขวานับสี่ ก้าวเท้าขวาไปข้างหลังและถอนเท้าซ้ายมาแตะนับหนึ่ง ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับสอง ก้าวเท้าขวาไปข้างหลัง ก้าวเท้าซ้ายมาแตะนับสาม ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้าและก้าวเท้าขวาชิดเท้าซ้ายนับสี่ ก้าวเท้าซ้ายไปข้างหน้า ก้าวเท้าขวามาแตะนับหนึ่ง
ครับตอนนี้เรามาดูวิธีการวางมือนะครับ สำหรับผู้ชายมือซ้ายตั้งฉากกับผู้หญิงนะครับ มือขวาแตะที่ไหล่ซ้ายของผู้หญิงนะครับ
สำหรับผู้หญิงนะคะ มือขวาประกบกับมือผู้ชายนะคะ แล้วมือซ้ายวางที่บ่าของผู้ชายนะคะ
ครับดูด้านหลังนะครับ ด้านข้างนี้นะครับ ครับลองเต้นดูนะครับ สอง สาม สี่และหนึ่ง สอง สาม สี่และหนึ่ง
สั่งเสียเมียเสียจนรุ่งจะรีบเข้ากรุงมุ่งไปซื้อทองสั่งเสียเมียเสียตะวันส่องจะรีบไปจองช่องตีตัวจูจีกับเมียเสียจนบ่ายแม้มันวุ่นวายมันวุ่นวายไม่สบายทั้งตัวเออเฮอตาก็มัวมืดหน้าเฝ้าชวนเมียเสียจนคำเมียก็เจ้ากรรมช่างทำเชยชาไหว้วอนเมียเสียประจันจาจะพาแก้วตาเที่ยวกรุงศรีสี่สาวเฝ้าเมียเสียจนตัวสั่นมาไปด้วยกันไปด้วยกันเที่ยวเมืองกรุงสักทีเออสิคงสุขีดีแน่
อยู่ตั้งโลกโชครวมรักทุกคนประจับฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม มามารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาถึงดาวประสุขสนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญารมณ์พลิงเปล่าพวกดาวพระสุขสมน้ำสมสุขสนุกพิรม ทุกคนประจับฝากไมตรี พริ้งเพราพวกดาวพระศุกร์สมน้ำสมสุขสนุกพิรม
อยู่ต่างโลกชอบรวมรัก
ทุกคนประจักษ์ฝากไมตรี
รำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม มาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
มามารำร้องเพลงรำนำรายรำเฮฮาถึงดาวพระศุกร์สนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รมณ์
พริ้งพราวพวกดาวพระศุกร์สมน้ำสมสุขและสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชครวมรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขสีชื่นชม เพ่งปะเพ่งปะเพ่งปะมาสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย